สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องปอนด์ บ้าน ยูทูป ครับพบกับท่านผู้ชมวันนี้ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับคลิปรอบค่ำครับ เมื่อกี้ฟังการแถลงข่าวของโฆษกรัฐบาลไปแล้วนะครับแล้วก็คลิปที่แล้ว คลิปที่แล้วเราบอกเรื่อง เอ่อการสมัครการจ่ายเงินของผู้ประกันตนผู้สมัครประกันตนมาตรา สี่สิบ นะครับเพื่อรับเยียวยา หนึ่งหมื่น แล้วก็ วันที่เท่าไหร่สมัครได้ล่าสุดแล้วก็วันที่เท่าไหร่จ่ายเงินได้ล่าสุดท่านผู้ชมเข้าใจไปแล้วสิบจังหวัดก่อนนะครับ ทีนี้ คลิปนี้อัปเดต สำหรับสิบเก้าจังหวัดที่เหลือ สิบเก้าจังหวัดที่เหลือนี้สมัครม สี่สิบได้ ทุกวัน ภายในไม่เกินยี่สิบสี่สิงหาคมท่านจะได้รับสิทธิ์เยียวยา หนึ่งเดือน ห้าพัน บาทในสิบหกจังหวัดนะครับ ส่วนสามจังหวัด จะได้หมื่นบาทเลย มาดูครับสามจังหวัดมีจังหวัดอะไรบ้างครับ สามจังหวัดก็มีฉะเชิงเทรานะครับ ชลบุรี และก็ อยุธยา สามจังหวัดนี้ สามารถใครที่ไม่อยู่ในระบบประกันสังคมมาก่อนถ้าอยากจะได้รับการเยียวยาเดือนละ ห้าพัน สมัครประกันสังคมได้และจ่ายเงิน ภายใน สมัครได้ทุกวันภายในไม่เกินยี่สิบสี่สิงหาคมจะได้รับเยียวยาถึง หนึ่งหมื่น บาทครับเพราะรัฐบาลจะเยียวยาสองเดือนกลุ่มนี้เพราะประกาศล็อกดาวน์ก่อนนะครับ กลุ่มนี้ได้เยียวยาสองเดือนเดือนละ ห้าพัน ก็เป็นหมื่นแต่วิธีจ่ายเขาจะจ่ายครั้งละ ห้าพัน ไม่จ่ายหมื่นครั้งเดียวนะครับ เพราะว่า ฟังคอรอมอมาเมื่อกี้นี่ฟังฟังโฆษกรัฐบาลแถลงข่าวมาเพราะว่าเรื่องจ่าย ห้าพัน นี้เขาบอกไปก่อนว่าจะจ่าย ห้าพัน ส่วนเรื่องขยายการเยียวยาอีกออกไปอีกหนึ่งเดือนของสิบสามจังหวัดนั้นยังจะเสนอรายละเอียดเข้าที่ประชุมครม.ในครั้งหน้าอีกเพราะฉะนั้นการจ่าย ที่ชัวร์ที่สุดก็คือ ห้าพัน ก่อน ส่วนอีก ห้าพัน หลังต้องฟังมติครม.ครั้งถัดไปนะครับ ตกลงเป็นแบบนี้นะครับสามจังหวัดที่กล่าวมาลงทะเบียนได้ไม่เกินยี่สิบสี่สิงหาส่วนอีกสิบหกจังหวัดที่ประกาศล็อกดาวน์ที่หลังรวมกับสามจังหวัดนี้เป็นสิบเก้าก็ลงทะเบียนภายในไม่เกินยี่สิบสี่สิงหาเช่นเดียวกันลงทะเบียนสมัครประกันสังคมมาตราสี่สิบนะครับ ลงช่องทางไหนก็ได้และจ่ายเงินภายในไม่เกินยี่สิบสี่สิงหาและที่สะดวกที่สุดเป็นเซเว่นอีเลฟเว่นเพราะ ทั้งลงทั้งจ่ายที่เดียวจบถือบัตรประชาชนไปใบเดียวครับ สิบหกจังหวัดประกอบไปด้วยกาญจนบุรี ตาก นครนายก นครราชสีมา ประจวบคีรีขันธ์ ปราจีนบุรี เพชรบุรี เพชรบูรณ์ ระยอง ราชบุรี ลพบุรี สิงห์บุรี สมุทรสงคราม สระบุรี สุพรรณบุรี อ่างทอง นี่ สิบหก จังหวัดนี่ก็ภายใน ยี่สิบสี่ สิงหา สมัครได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปถึงไม่เกินไม่ช้ากว่า ยี่สิบสี่ สิงหา ฟังอีกครั้ง สิบหก จังหวัด อ่างทอง สุพรรณบุรี สระบุรี สมุทรสงคราม สิงห์บุรี ลพบุรี ราชบุรี ระยอง เพชรบูรณ์ เพชรบุรี ปราจีนบุรี ประจวบคีรีขันธ์ นครราชสีมา นครนายก ตาก กาญจนบุรี ทั้งหมดคืออัปเดตมาให้ทราบวันนี้ครับ สวัสดีครับ